เศรษฐกิจมันมันไปคู่กันอยู่แล้วนะครับ ผมก็ต้องคาดหวังให้ดัชนีตลาดหุ้นไทย พุ่งขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรามีทีมงานที่ดี การลงทุนในตลาดทุนเนี่ยมัน ก่อนที่จะไปเห็น performance หรือไปลงทุน เมื่อเห็นผลประกอบการแล้วเนี่ยไม่ทันแล้วครับ มันเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นซึ่งผมก็มั่นใจว่า ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อทีมเศรษฐกิจในรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ผมคิดว่า มีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่ง ซึ่งเวลาเราที่เวลาเราจะคิดจะลงทุนอะไรก็ตามเราไม่ได้ลงทุนด้วยข้อมูลในอดีตแต่เราใช้ ข้อมูล นะการกระทำนะครับที่ได้เกิดขึ้นแล้วแล้วเป็นตัวชี้วัดว่า forecast ใน อนาคตเป็นอย่างไรเราก็ไปลงเราก็จะสร้างความเชื่อมั่นในในในทุนตัวนั้นๆแล้วก็ แล้วก็ ลงทุนไป การลงทุนทุกอย่าง มีความเสี่ยงนะครับแต่ว่าทำอย่างไรที่ทำให้ไอ้ความเสี่ยงนั้นเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่คำนวณได้นะครับแล้วสามารถคาดการณ์ได้